ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สายๆนะครับ 11 โมงนะครับ 11 โมงเพิ่ง รดน้ำทุเรียนเพิ่งเสร็จนะครับก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นลงนะครับ ประมาณ 10 กว่าองศา 16 17 18 ประมาณนั้นอยู่ในเลทนี้นะครับ แล้วบังเอิญว่าตอนเช้านะครับตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะครับ หรือจะเฉลี่ยเกือบทั้งวันนะครับ ลมแรงมากนะครับ เมื่อเช้านี้พอผมรดน้ำบริเวณนี้อยู่นะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้เอ็นอยู่ประมาณนี้ครับ เอ็น45 องศาครับ ขนาดที่ มีต้นไม้อื่น ๆ บังนะครับ มีต้นไม้อื่น ๆ ที่บังค่อนข้างเยอะ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับ เป็นรั้วอยู่ ทุเรียนก็ เอ็นเกือบ 50%นะครับ ก็ 45%ประมาณนั้นที่เขาเอ็นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นควรระวังนะครับในเรื่องของทุเรียนโดยเฉพาะต้นทุเรียนที่สูงอาจจะหักได้นะครับ หรือถ้าเป็น ที่โล่งนะครับที่โล่งไม่มีต้นไม้กำบังนะครับ ทุเรียนก็อาจจะหัก เพราะฉะนั้นก็เพื่อนสมาชิกก็อาจจะใช้วิธีการเอาไม้ดามนะครับ สักเดือน 2 เดือนพอให้พ้นจากฤดูหนาวนะครับ ก็จะ ช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นต้นใหญ่ ๆ แล้วนะครับ สูงๆแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของ ในการดูแลช่วยทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้ก็เสียวเหมือนกันว่าต้นนี้จะหักหรือเปล่าลมแรงมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โยกแรงมากเลย <coughs> สิ่งที่จะแชร์ก็คือหนึ่งให้เพื่อนสมาชิกชิคุมฟางอย่างนี้นะครับ ไม่มีฟางก็ใช้หญ้าได้นะครับ แล้วเพื่อนสมาชิกไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเชื้อรานะครับ เรารักษาความชื้นในดินด้วยนะครับ แล้วก็รักษารากเพื่อไม่ให้เขารากเขากระทบหนาวจนเกินไป ถ้าอย่างนั้นรากเขาไม่สามารถที่จะดูด สารอาหารต่างๆได้นะครับ มีเพื่อนบางเพื่อนสมาชิกบอกว่าให้รื้อออกนะครับ เดี๋ยวราเข้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเรามีวิธีการแก้ไขหรือป้องกันอยู่ เช่นเราอาจจะใส่ โดโลไมต์ไม่ใช่ สารไตรโคโดมานะครับ ผสมน้ำราดอย่างนี้ก็ สัปดาห์หนึ่ง หรือ 10 วันครั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับไตรโคโดมาก็เป็นเมทาเล็กซิลครับผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำวันวานเมื่อ 2 วันที่แล้วผมก็ใส่เมทาเล็กซิลไปนะครับ ผสมกับฮิวมิกนะครับ ผสมกับฮิวมิก แล้วก็ผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับ ผมก็ราดนะครับบริเวณทรงพุ่มนี่นะครับที่เป็นฟางนี่ครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตรนะครับ โคกทุเรียนเล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ผมจะ คุมทุกต้นนะครับทุกต้นนี้ผมก็จะคุมประมาณนี้ครับ นั่นคือสิ่งที่ป้องกันนะครับ ใช้ฟางในการป้องกันราก รักษาความชื้นนะครับ สองใช้ ยากำจัดเชื้อรานะครับ ราดไปพร้อมๆกันกับ ฮิวมิกและสารเร่งรากนะครับ มันก็จะช่วยได้ในระดับดีมากทีเดียวนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็คุมนะครับ ส่วน step ที่ 3 สิ่งที่จะช่วยเขาได้ก็คือยิงสปริงเกอร์นะครับ ให้คุมฟางนะครับ ฟางไปถึงไหนก็ยิงสปริงเกอร์ไปตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็จะคุมประมาณนี้ไก่เคียโอ้โหไก่เมื่อวานนี้ นะครับ ทำเล่นงานพอสมควรนะครับเขี่ยออกหมดเลยนะครับเนี่ยใบถอดดีมากนะครับ ใบถอดดีมากเลย ครับ อันนี้เป็นสาลิกานะครับเนี่ยใบถือว่าโอเคเลยครับเนี่ย เพราะผมจะทำฮิวมิกบวกสารเร่งรากผมทำสลับกันกับ ราด น้ำหมักปลานะครับ ผมจะยังไม่ใช้สารเคมีที่เป็นปุ๋ย 2577 ก็ดี 15 เสมอก็ดี 16 เสมอก็ดี ผมยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่าระบบรากทุเรียนเขาค่อนข้างมีปัญหา ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ แต่ที่สำคัญยิงน้ำนะครับ ยิงให้ฉ่ำเลยนะครับ อาจจะวันเว้นวันก็ได้นะครับ อยู่ที่หน้าดินเราก็เปิดดูก่อนนะครับ ว่าหน้าดินเราโอเคไหมนะครับ ถ้าหน้าดินเราเปียกพอนะครับเนี่ยก็หนาประมาณนี้เห็นไหมมีความชื้นอยู่ ถ้ามีความชื้น สาเหตุที่มีความชื้นหนึ่งเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งยิงสปริงเกอร์ไปนะครับเนี่ยหัวสปริงเกอร์ อย่างที่สองก็คือพอมันเปียกนะครับ ฟางตัวนี้แหละครับ มันจะรักษาลมไม่ให้เข้ามาก นะครับ แสงแดดก็ส่องไม่มากนะครับ พอส่องไม่มากเสร็จ มันก็จึงมีความชื้นอยู่นะครับ ใบทุเรียนก็จะสดชื่นนะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนอาหารเนี่ยปุ๋ยผมจะยังไม่ใส่นะครับ แต่สารเคมีเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมใช้ตัวไหนอย่างไรที่ทำให้ใบเขียวนะครับ ใบเขียวใบที่มัน ถอดอยู่เรื่อยๆครับ ผมไปวางไว้โคกนี้ขออนุญาตเดินนิด นี่ ครับ ต้นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ถ้ายอดมันถอดประมาณนี้นะครับ ถ้ายอดถอดอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก ต้องเติมอาหารนะครับ อาหารเขาเนี่ยผมจะเน้นอาหารทางใบ นะครับ ส่วนอาหารทางรากผมจะใส่อย่างที่ผม เล่าให้ฟังนั่นแหละครับ ก็คือมี 3 อย่างมี น้ำยาฆ่าเชื้อราทางดินด้วย แล้วก็ฮิวมิก ไม่ใช่ฮิวมิก ฮิวมิกพลัสนะครับ บวกกับ สารเร่งรากนะครับ ลงในดิน นะครับราดในดิน และสลับกับพอสัปดาห์ต่อไป หรืออาจจะ ส่วนมากจะเป็นสัปดาห์นะครับ ผมจะว่างเสาร์อาทิตย์ก็จะทำ ในเรื่องของ น้ำหมักปลานะครับ ก็จะราดนั่นคือให้อาหารทางดิน ส่วนอาหารทางใบก็จะมีอาหารธาตุเสริมรองนะครับ เป็นทั่วๆไปที่ผมเคยลงแชร์ไปแล้ว ผมก็ใส่ตัวนั้นแหละครับ ก็จะมี หลายๆตัวนะครับ ก็ไปดูคลิปเดิมก็แล้วกันนะครับว่าในส่วนที่ผมใส่ลงไปนะครับ แล้วในยอดลักษณะแบบนี้ผมจะใส่เขาอย่างไรเสริมอาหารด้วยตัวนี้ครับ ที่เป็นสารเคมีจริงๆก็คือตัวนี้ มันจะเป็นธาตุพวกนี้นะครับ มีกำมะถัน 64 ครับกำมะถันมันจะช่วยในเรื่องของลำต้นแข็งแรงด้วยนะครับ ลำต้นแข็งแรง แล้วก็ทำให้แมลงไม่ค่อยมากัด นะครับ ไม่ค่อยมากินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีแมกนีเซียม มีสังกะสีนะครับ แมงกานีส มีธาตุเหล็กทองแดงโบรอนประมาณนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับเพื่อนสมาชิกใส่ตัวนี้ก็ได้ เกือบหมดแล้วเหลือหน่อยเดียว หรือถ้าหาไม่ได้เอาที่ง่ายนะครับ ก็เป็นไฮแม็กบีนะครับไฮแม็กบีก็จะมี เหมือนกันนะครับ มีคล้ายๆกันแต่ เขาไม่ได้บอกผมเขียนไว้มันลบแล้วนะครับ ผมเขียนเปอร์เซ็นต์ไว้อยู่แต่มันลบแล้ว ก็ไฮแม็กบี มีคุณสมบัติเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ เหมือนกับ ตัวนี้แหละที่ผมถ่ายเนี่ย ครับมีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้มันจะหนักไปทางกำมะถัน และตัวนี้เขาจะเติมโบรอนมาให้ครับ แต่ตัวนี้ไฮแม็กบีไม่มีโบรอนไม่มีกำมะถันต่างกันแค่นี้นะครับ ตัวนี้ 42 บาทนะครับไม่แพงเนี่ยผมเขียนไว้ 42 บาท ครับ 12 บาท ทั้ง 2 ตัวซื้อจาก Shopee Lazada ก็ใส่แค่หยิบ 1 ช้อนชานะครับ ประมาณนั้น ใส่เข้าไปในบริเวณที่รากก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะผมเคยใส่แล้วนะครับ ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีที่ว่าเป็น NPK พวกนั้นนะครับ ก็ใส่แล้วก็รดน้ำตามครับ แค่นี้เองนะครับที่ผมดูแลทุเรียน ในเรื่องของ ผ่าวิกฤตหนาว ลมกระโชกแบบนี้นะครับ ส่วนธาตุอาหารนะครับ ธาตุอาหารที่จะฝากก็คือเป็นอาหารรองเสริมเป็น เขาเรียกว่าสาหร่ายนะครับ สาหร่ายด้วย แล้วก็มีอะมิโนด้วยนะครับ มีกรดอะมิโนบวกสังกะสีเข้าไปอีก1เท่าตัวนะครับ อาหารเสริมรองมันมีสังกะสีอยู่แล้วนะครับ แม้แต่ปุ๋ยพวกนี้นะครับเนี่ยก็มีสังกะสีอยู่นะครับ แต่ไม่พอนะครับแค่ 3% ไม่พอนะครับ ต้องให้ทางใบด้วยนะครับ เพราะว่ามัน เขาบอกว่าสังกะสีเนี่ยมันช่วยรักษาใบ ทุเรียนไม่ให้เหี่ยว แล้วก็รักษาต้านทานอุณหภูมินะครับของสภาพอากาศที่มันสวิงนะครับ สวิงก็คือมีทั้งลมก็แรง แล้วก็มีอากาศเย็นหนาวจัด มีทั้ง ลมกระโชกด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็กลางวันก็แดดอย่างที่เห็นนี่นะครับ แดดมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งในเรื่องของการดูแล ทุเรียนนะครับ ส่วนปุ๋ยผมยังไม่ใส่นะครับ ส่วนที่จะใส่ปุ๋ย เดี๋ยวคลิปนี้ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ย เดี๋ยวผมพาไปดูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูผมเดินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดต่อให้ ครับนี่ครับเพื่อนสมาชิกที่เป็นปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่มันไม่แรงนะครับ แต่มันมีคุณค่าทางอาหารนะครับ มีคุณค่าทางอาหารนะครับ มี NPK ซิลิคอน แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน แมงกานีส ธาตุเหล็ก ธาตุทองแดง สังกะสี โบรอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระสอบละ 200 บาทนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ บังเอิญว่ามันอยู่ใกล้บ้านก็เลยเอายี่ห้อนี้มานะครับ ใส่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอหรือ 2577 นะครับ เพราะว่าตัวนั้นอาจจะความเป็นกรดหรือความเค็ม มันก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใส่พวกนี้มันจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของระบบรากนะครับ เนี่ย เงาะจากการที่แก้ปัญหานะครับ ที่ว่าเป็นโรคแล้วก็อาหารไม่เพียงพอนะครับ ผมก็ใช้ปุ๋ยอันเดียวกันกับทุเรียนนะครับ ผมก็ใส่โคนรดน้ำประมาณนี้ ใบก็ถือว่าโอเคขึ้นมานะครับ ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเรื่องของการดูแลทุเรียนในช่วงฤดูหนาว ไว้เพียงเท่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อย ก็ฝากขอบคุณที่เข้าชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ